นี่คือประเทศที่ผมสร้างขึ้นมาชื่อว่าเมือง VICE CITY และมีผมเป็นนายกรัฐมนตรีแต่ว่าวันนี้พี่เมย์ขอมาเที่ยวประเทศของผมในคลิปวิดีโอนี้เราก็เลยจะมาจีบพี่เมย์กันมาดูซิว่าจะจีบติดหรือเปล่าไปลุยกันเลยตอนนี้เนี่ยผมกำลังรอพี่เมย์นะครับใต้ต้นซากุระในยามกลางคืนลมก็พัดผ่านนะครับอบอุ่นโรแมนติกมากๆเลยพี่เมย์จะต้องแต่งตัวออกมาน่ารักมากแน่ๆเลยนะครับไม่รู้ว่าจะแต่งแบบไหนนะแต่ว่ามันก็ ไม่แต่งตัวสินานไหมแต่งตัว
ไม่นานเลย
โอเครีบใหญ่นะ
ได้ใหญ่
ไปใหญ่
ไปเลยเจ๊
ใหญ่ใหญ่แล้วจะมาทำไมวะ ผ่านไปแล้ว1 ชั่วโมงมันยังแต่งตัวไม่เสร็จเลยนะครับทุกคน ฮะ
เอาต้องหลับตาก่อนนะ
หลับตาทำไม
เดี๋ยวอามีจะโผล่มา
หลับตาแล้วจะโผล่มาเหรอ
ใช่เดี๋ยวไม่เซอร์ไพรส์เลยอามีจะสวยนะ
โอเคได้เลยอาอู่นั่งรออยู่ตรงใต้ต้นซากุระนี้นะ
ได้เลย
แล้วก็รีบเดินมาเลย
ได้เลยหลับตานะหลับตา
ได้รีบเดินมา
ห้าแอบมองนะ
ได้ยังไม่แอบมองเลยมายัง ฮัลโหล น่าจะน่ารักแล้วก็ ตามสูตรพี่เมย์น่าจะหัวชมพูแล้วก็ขาวๆอาเมย์มาแล้วเหรอ
ลืมตาได้เลยแต่งตัวน่ารักมากอาอู5 4 3 2 1ลืมตา เอาทำอะไรอ่ะ
อาเม
อาอูมันเป็นแฟชั่นเลยนะอามีตั้งใจแต่งมากเลยเพื่ออาอูเลยนะ นี่เลยอามีเต้นให้ดูเยอะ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 ใหญ่
อาอูจะต้องจีบอาเมอาเมจะให้อาอูจีบอาเมในชุดนี้เหรอ เอาแล้วกลับมา
โดนใจคุณเป็นไงล่ะคุณโดนใจ
จริงๆแล้วอ่ะอาอูก็ไม่ได้ว่าหรอกอาเมเป็นยังไงอ่ะอาอูก็ชอบที่จิตใจแต่ว่าอันเนี้ยมันอาจจะล้ำยุคไปหน่อยอาเมเหมือนแบบมาจากโลกอนาคตเลยเดี๋ยวคนอื่นเขาตกใจอาอูเป็นห่วงคนอื่น
อาอูไม่ชอบสีสันหรอ
<laughs>
สีสันตรงเลยนะ
ทาแป้งเบอร์อะไรมันเหมือนผิดเบอร์เลย
รับทราบเลยอย่าอาเมนะทำตามที่อาอูต้องการนะยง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 
งั้นรีบวิ่งไปตรงนู้นไปแต่งตัวใหม่เลยเดี๋ยวโป๊โป๊เข้าห้องน้ำนะ น่าวิ่ง อาเม
ว่ายังไงอาอู
อาเมเสร็จยัง
อาเมยังไม่เสร็จอาอูอยากเข้ามานะเดี๋ยวเห็นตูดลายของอาเมนะ ไม่ได้เลยอาเมเก็บมานะตูดลายเนี่ย
ไม่ เป็นความลับเหรอ
เป็นความลับเลยอาอูรอเมก่อนแป๊บนึงแฟชั่นนิดนึงนะ
แอบดูนิดนึงได้ไหม
ไม่ได้เลยไม่ได้อาอู
ผมต่อคิวด้วยคุณหนู
มันมีช่องรูอย่าแอบดู
คุณพี่อย่าเพิ่งเข้าไปนะแฟนผมเนี่ยว่าที่แฟนผมจะอาบน้ำแป๊บนึงนะเปลี่ยนเสื้ออยู่แต่เอ๋เอาดันไม่ได้
อย่าเข้ามา
<laughs>
ว้ายว้ายตูดตูดเป็นตูดเลยตูด
รีบขัดตัวรีบออกมาตูดอะขัดด้วยมันจะได้ขาวๆนะ
ได้เลย
โอเคไปรอนะอย่านานมากเช้าแล้วเนี่ยรอจนเช้าแล้วเนี่ย จิเจออันเดเน่ออกมาแล้วชุดแดงขึ้นด้วยดูเขากับเพื่อนๆครับ โอ้โห โอ้โหดูท่าเดินกระโปรงสั้นซะด้วย
อุ้ยสะดุดนิดนึงชุดแดงเลยค่ะเพื่ออ่อยใจเธอเลยนะจึ๊กจึ๊ก
<laughs> ไม่ใช่อูต้องเป็นคนจีบพี่เมย์ไม่ใช่พี่เมย์จีบอู
อ้าวลืม เป็นยังไงคะท่านี้ด้วยนะเป็นยังไงโอ้โหอมเพียงเลยนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยท่านี้เลยท่านี้
โอ้โห
โอ้
ทำไมมีพรสวรรค์จัง ทำไมเก่งจัง
พอดีไปเรียนโยคะมาก็เลยอยากฝึกให้ดู
เอา โอ้โห โอ้โห เดี๋ยว
อุ้ย
ใจเย็นๆแต่กระโปรงมา
ขอโทษค่ะเดี๋ยวเก็บอาการก่อนนะ
โอเค คนอื่นเขาแบบขับรถอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเดี๋ยวผมพาคุณผู้หญิงไปนั่งฮอโอเคไหมครับ
ว้าวไปค่ะไปค่ะ
มาตามมาตามมาครับ
พี่อูพี่อู
จ๋า
ขอขี่หลังหน่อยได้ไหมคะ
เอามาดิมา อ่ะโอ้ย
ไปเลยเอาชูยูไปนั่งฮอเลยยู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  ตื่นเต้นยังเลย โอ้โหฮอใหญ่มาก
เมืองตอนกลางคืนสวยมากเลยคุณผู้หญิงเดี๋ยวผมขึ้นก่อน
ขึ้นตรงไหนเนี่ย
นี่เนี่ย มานั่งข้างๆเลยครับนี่เนี่ยมีเบาะอยู่ข้างๆขึ้นมาเลย อ่า
โอ้โห
สบายไหม นั่งสบายเปล่า
ได้นั่งหอครั้งแรกเลยโอ้โหทำไมคุณหล่อจังมุมนี้
เบาะ <laughs> ทำไมคุณหน้าเหมือนผู้ชายจังเลยมุมนี้
ไม่ใช่
โอเคผมจะขึ้นแล้วนะพร้อมรัดเข็มขัดด้วยนะครับสตาร์ทเครื่องแล้ว
ว้าว
ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นมากๆเลย
ตื่นเต้นเหมือนกันป่ะ ขึ้นแล้วนะ
ว้าวขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
เดี๋ยวเราขึ้นไปสูงๆก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวชนตึกแถวนี้ยุ่งเลยวิวตรงนี้เนี่ยจะเป็นโซนชนบทนะครับ ถ้าเกิดมองไปตรงๆเนี่ยก็จะเป็นภูเขาเห็นไหมครับ
ค่ะ
คุณเมย์ลองมองไปบนฟ้าสิครับวันนี้เนี่ยดาวสวยมากเลยนะครับ
โอ้โหโรแมนติกมากๆเลยอ่ะคุณอู
แต่ดาวสวยขนาดไหนอ่ะก็ไม่สวยเท่าคุณเมย์หรอกครับ
ว้าวเกิน มากโอ้โหทำไมเมืองมันสวยขนาดนี้ไม่เคยเห็นเลยถ้าไม่ได้มาเดทกับคุณอูก็คงจะไม่ได้เห็นอะไรแบบนี้โอ้โรแมนติกมากๆเลย
ใช่แล้วด้านหน้าที่เห็นนะครับเป็นภูเขาสูงนะครับเขาเรียกว่าเป็นเทือกเขาเอเวอเรสต์ครับเราซื้อมานะฮะที่อยู่ในเมือง
โอ้โห
Vice City ของเราเลยนะครับ
คุณอูอาเมย์อยากไปถ่ายรูปตรงนั้นน่ะได้ไหมอ่ะ
ไป ได้ครับคุณเมย์ครับคุณเมย์อยากแบบ
ได้ด้วยเหรอ
พบเจออะไรกับที่มันตื่นเต้นตื่นเต้นไหมครับ
อยากค่ะมีอะไรให้ตื่นเต้นมากกว่านี้อีกเหรอคะ
คุณเมย์นับ1 ถึง 3ในใจช้าๆนะโอเคไหม
ได้เลยค่ะ1 2 3
เครื่องบินตกเอาไป ไปนั่งก่อนมันขับได้อยู่มันยังไม่ตกมันยังไม่ตกไปบังคับเร็ววิ่งไปบังคับก่อนมันจะไม่ตก โรแมนติก บังคับดีๆมันกดขึ้นกดเลือกใส่ W W W
ไม่เห็นมันมาช่วยกันเลยอะ
อะไรเอาใหม่อะไรมันค่อยๆคุยเป็นไร
เป็นเด็กครั้งแรกแล้วทำไมทำอย่างนี้ ไม่เดทด้วยแล้วเลย
เดี๋ยวไปชุบมาไม่กลับไปก่อนเดี๋ยวไปชุบอเมเป็นไรหรือเปล่าอเมโอ้โหอเมเกียมเลยนะ <laughs> ดำอเมดำขึ้นนะช่วงเนี้ย อ้าว
โอ๊ย
อเมใส่ชุดนอนทำไม
โอ๊ยฟื้นแล้ว
อเมพูดเบาๆก็ได้หูจะแตก คุณน่าจะประสบอุบัติเหตุเฮลิคอปเตอร์ตกแล้วสมองเพี้ยนไปนิดนึงคุณจำได้ไหมว่าคุณชื่ออะไร คุณจำ <laughs> เขาน่าจะจำไม่ได้เขาน่าจะสูญเสียความทรงจำนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะไถ่โทษคุณเมย์นะครับเพราะว่าผมทำเฮลิคอปเตอร์ตกนะเดี๋ยวผมจะพาคุณเมย์ไปชมบรรยากาศคุณเมย์ชอบเปล่า
ค่ะ
โอเคครับป่ะโรแมนติกไหมครับอย่างกับหนังแบบยิ่งกว่าโรมิโอและจูเลียตอะครับอุ้มกันลอยอะชอบไหม
ชอบมากเลยโอ้ยถ่ายให้รูปหนึ่งได้ไหม
ไปปน ได้ครับ
มันเห็นดาวด้วยแหละ
ใช่สวยงามมากเลยเห็นไหมถ้าเกิดคุณเป็นนายกอ่ะคุณจะทำอะไรก็ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณเมย์จะรับรักผมไหมครับ
รับเลยเป็นแฟนกันเลย
อเมต้องเล่นตัวนะ
เอาอามีไม่เล่นตัวไม่ได้เหรอ
คุณเมย์นี่เป็นผู้หญิงธรรมะทแมงดีจังเลยนะครับ
ใช่ค่ะเป็นผู้หญิงโสดอย่างนี้ก็ต้องแข็งแกร่งอย่างนี้แหละค่ะ
เห็นนกอยู่บนฟ้านู่นไหมครับ
เห็นค่ะ
เคยปล่อยนกไหมครับ
เคยค่ะ
แล้วเนี่ยปกติเป็นคนชอบไปแบบวัดปล่อยปลาอะไรอย่างนี้ไหม
ชอบมากเลยค่ะ
เหมือนผมเลยครับชอบมากเลยแต่ผมปล่อยนกปล่อยปลาปล่อยได้แต่ปล่อยคุณเมย์ไปจากใจอ่ะผมปล่อยไม่ได้จริงๆนะครับ
ทำตัวไม่ถูกเลยอ้ายทำตัวยังไงดี
เอ้ยจ๊ะจ๊ะจ๊ะจริงจ๊ะผมไม่รู้จะไถ่โทษยังไงดีผมให้คุณเมย์ขออะไรก็ได้อย่างหนึ่งดีกว่าเพราะว่าผมเป็นนายกประเทศนี้คุณเมย์อยากได้อะไร
ว้าขอได้ทั้งอย่างหนึ่งเลยเหรอ
ใช่อะไรก็ได้เลยนะแบบเป็นชิ้นใหญ่ชิ้นเล็กผมให้ได้หมดเลย
อยากได้รถสักคันหนึ่งเอาไว้ขับไปทำงานได้ไหมคะ
เอาคันใหญ่คันเล็กครับ
เอาคันใหญ่ๆเลยค่ะ
คุณเมย์ยืนรอตรงนี้นะ คุณเมย์นี่เป็นคน <laughs> ขี้เล่นยังเลยนะครับ นะครับ <laughs> ขอโทษ
ต่อยฉันทำไมอ่ะ
ขอโทษขอโทษ
นิสัยไม่ดีเลย
พอดี ไม่ใช่ครับไม่ใช่พอดีมือมันลั่นนะครับ
สู้คนนะ ยาย ยาย ยายยาย เป็นยังไงล่ะโอ้โห
คุณเมย์ โอเคผมนับ1 ถึง 3แล้วค่อยหันมานะ
ได้ค่ะ
และรถที่ผมจะมอบให้กับพี่เมย์นะครับก็คือเป็นรถที่เอาไว้ทำงานใหญ่ๆเนาะเขาขอ โอเค เดี๋ยวเซอร์ไพรส์เขาหน่อย คุณเมย์ครับ
ฮะ
พร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วค่ะ
อ่ะนับ1 2 3หันมาเลยครับ
โอ้โห ไม่ใช่ฉันไม่อยากได้รถคันอย่างนี้
คุณเมย์ครับคันนี้ก็ใหญ่สุดในเมืองแล้วครับแล้วก็แข็งแรงมากด้วยคุณเมย์ขับไปทำงานมีแต่คนมองแน่นอน
มันขับได้จริงๆใช่ไหม
ได้ครับ
มันใหญ่มาก
อ๋อทางขึ้นอยู่ทางนี้ครับทางเข้าไม่ใช่บนนั้นครับ
อ๋อเหรอคะ
ใช่ลองดูครับน่าจะชอบข้างในก็โอ่งโถงใหญ่โตครับ
โอ้โหข้างในมันกว้างมากไปแล้ว
ใช่ ใช่ครับใช่ครับ
แม่นมากๆ
อะไรนะ
เอ้าคุณอู๋
คุณเมย์หยุดยิงก่อนครับคุณเมย์
ชอบมากเลย
ป่ะเดี๋ยวผมพาคุณเมย์ไปทำงานดีกว่าป่ะขับไปทำงานด้วยกันนะ
ได้ค่ะ
ป่ะ เอาเราขึ้นมาแล้ว คุณวิฟครับ
ว่าไง
วันนี้นะครับทุกคนเราจะสร้างสถานการณ์คือจะมีกลุ่มชายฉกรรจ์ทั้งหมดมีกี่คนครับคุณวิฟที่เราเตรียมมาตอนนี้
สี่คนครับเป็นเด็กแก๊ง
4 คนเลยเหรอ
ได้แล้ว
เดี๋ยวผมจะรบกวนทางแก๊งคุณวิฟอ่ะให้ออกมาเป็นแก๊งชายฉกรรจ์ผมจะออกเดทกับสาวเดินอยู่สักพักหนึ่งอ่ะคุณวิฟออกมาหาเรื่องผมเลยแบบจะรีดไถเงินจะแบบแซวสาวก็ได้แล้วผมจะไม่ยอมผมจะปกป้องสาวโชว์ความแบบว่ามาดแมนแล้วก็สุภาพบุรุษให้เขาประทับใจ
อ่าฮะ ได้ ได้เลยได้เลยผมจัดการให้
ใช่แล้วจังหวะที่แบบตีผมให้แบบผมเจ็บบาดเจ็บได้เลยนะคุณวิฟโอเคไหม
เอาได้ผมใส่เต็มแน่นอนแก๊งมาแก๊งมาแก๊งมา
แต่ผมเดินผ่านแล้วคุณวิฟเอาผมเลยนะออกมาแบบเฮ้ยจะไปไหนครับน้องชายอะไรอย่างเงี้ยนะ
ได้ ได้ได้ได้
ได้ครับโอเคครับขอบคุณครับ คุณเมย์อยากไปดูหนังไหม
อุ้ยอยากแต่ว่าไม่รู้ตอนนี้มีหนังอะไรเข้าเลย
แต่ว่าถ้าเกิดเราไปดูหนังอ่ะเราต้องงดรับโทรศัพท์นะครับ
ได้ค่ะ
ถ้าเข้าไปในใจคุณเมย์ปั๊บเนี่ยผลงดรับคนอื่นเลย <laughs> นี่ผมปากหวานไหมครับคุณเมย์
ทำไมคุณหวานขนาดนี้เนี่ย
ผมก็หวานเฉพาะคนหน้าตาน่ารักอย่างคุณเมย์เท่านั้นแหละครับ แหมแต่คุณเมย์นี่ก็2 วันแล้วคุณเมย์ไม่เปลี่ยนชุดไม่อาบน้ำเลยนะอย่างผมเนี่ย
ว้าวน้องสาว ฮัลโหล
ครับ
น้องสาว
คุณเมย์ครับคุณเมย์เดินมาหลบหลังผมก่อนก็ได้ครับคุณเมย์
ชื่ออะไรอะน้อง
อุ้ยกลัว เขาจะทำอะไรไหมอ่ะ
ไอ้
มีอะไรนะ
ก็อยากจะดูน้องอะน้องหน้าตาน่ารักนะ
อ๋อ น้องผมอะครับพี่พอดีผมจะไปดูหนัง
อ๋อน้องน้องผมพวกเรามาดูหน่อยเด้โอ้ยคนสวยว่ะโอ้ยพงแดงกับพงแดงว้าว
โอ้ แล้วพี่อย่าเดินตามเขาได้ไหมครับเขากลัวแล้วอะ
ที่ว่าน้องพูดแล้วพี่ต้องเชื่อฟังใช่ไหมพี่ต้องเชื่อฟังน้องใช่ไหมไอ้พวก
คุณอู เขาจะทำอะไรเราไหมอ่ะ
แล้ว
เราต้องเชื่อฟังเขาไหมบอกหน่อยเด้
ต้องเชื่อฟังนะพี่เอาเลย
เออเอาเลย
ไอ้นมมึงพูดกับหัวหน้าแก๊งนี้ได้ไงวะ
ดู ไอ้เล่นมันเด้เล่นเด้
คุณเมย์ครับคุณเมย์หลบหลังผมก่อนได้ไหมคุณเมย์หลบหลังผมก่อนไปไกลวิ่งหนีเลยครับวิ่งหนีเลย
ได้ค่ะ โอ๊ย
เอาไงอ่ะเอาไงอ่ะผมบอกว่าอย่ายุ่งกับ ผู้หญิงของผมไงผมอย่ายุ่ง
ไม่ได้ไม่ได้ไม่
ไปเลย
ไม่ใช่
นำไปเลย
ไปเลยไปกาไปเลยนี่ไปเลยนี่
โอ้ยคุณแม่ใจเย็นๆคุณแม่
ไปเลยไปเลยจ้า จ้า
โอ้ยคุณแม่
จ้า ไปไป
คุณแม่ คุณแม่ใจเย็นๆครับคุณแม่
นี่ นี่ไม่รู้แรงฤทธิ์ของผู้หญิงซะแล้วมา
คุณอุ้ยเป็นอะไรมามึงมาเลย
มาสิหนีทำไมล่ะหนีทำไมล่ะ โอ้ นี่
คุณเมย์ครับใจเย็นๆพี่ครับหนีก่อนครับเขาเป็นเมน
นี่ อย่ามายุ่งกับผู้หญิงผู้ชายของฉันนะ
โอ้ย คุณเมย์ใจเย็นๆคุณเมย์พี่ครับผมขอโทษพี่ครับพี่ผมขอโทษครับ
ไป
เย็นๆคุณเมย์ใจเย็นๆก่อนครับคุณเมย์พอก่อน
พอ ก็ไม่เท่าไหร่หรอกค่ะน้องๆ
คุณเมย์พอก่อนคุณเมย์เขาไป
อย่ามาเจอบอกแล้วว่าอย่ามาเล่นโอ้โห
โอ้ ผมเอง
ขอโทษค่ะขอโทษค่ะ
โอเคครับคุณเมย์ใจเย็นๆก่อนนะคุณเมย์ต้องสงบสติอารมณ์กลับบ้านกันครับ
เขามาทำร้ายคุณอู๋ว่าไม่ทนไม่ได้
ขึ้นมาก่อน ขึ้นมาก่อนโอเคครับผมรู้แล้วผมรู้แล้วเขายอมแล้วนะเขายกมือด้านหลังแล้วนะ
แต่ว่าที่จริงเมย์เป็นคนอ่อนหวานนะคะคุณอู๋ไม่ต้องกลัวนะ
ครับ <laughs> ไม่ทันแล้วครับคุณเมย์ ผมไปก่อนนะครับ
เอ้าไปไหนอะคะ
ผมไปเข้าเวรครับลาก่อนอย่าได้เจอกันอีกเลยนะครับ
ด้วย รอด้วยรอด้วยอย่าทิ้งเมย์ไป อย่าทิ้งเมย์ไปรอด้วย
ถ้าชอบคลิปนี้นะครับผมเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับใครที่อยากเล่นนะครับผมลิงก์ไว้ที่ Discord นะครับด้านล่าง description นี้เลยเอามันวิ่งมาแล้ว <laughs> ไป ทุกคนผมทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ description นะครับลิงก์ Discord ไปส่งไว้ลิงก์กันได้เลยสำหรับวันนี้สุดสลายบ๊ายบายจ้า คนน่ากลัว <laughs> มันมาที่ชีวิตจริง ว้าวมาเม
ทำไมถึงวิ่งหนีอามีล่ะ
อาเมเถื่อนเกิน
แต่ในชีวิตจริงอามีไม่วิ่งหนีอาอูนะ
โอ้โหกลัวแล้ว
แม่จะอู